สวัสดีครับมาพบกับครูปิงนะครับในวิชาอาเซียนศึกษานะครับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเราก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ทบทวนนะครับในส่วนของประเทศสมาชิกในแต่ละประเทศนะครับก็คือ10ประเทศนั่นเองนะครับแต่วันนี้ก็จะมีการขอเริ่มประเทศแรกก็คือประเทศบรูไนดารุสลามนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ อาเซียนนั่นเองนะครับหรือใน สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศกัมพูชานั่นเองครับวันนี้ในขอบเขตเนื้อหานะครับเราก็จะไปดูในส่วนของเมืองหลวงนะครับแล้วก็ภาษานะครับแล้วก็เครื่องแต่งกายต่างๆนะครับก็ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับอาเซียนด้วยนะครับในการออกสอบปลายภาคด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าประเทศบรูไนดารุสลามนะครับหรือก็เนการาบรูไนดารุสลามนั้นอยู่บริเวณใดนะครับจริงๆแล้วก็อยู่ในหมู่เกาะของบอร์เนียวนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับหมดตรงนี้ก็จะเป็นประเทศเล็กๆนะครับอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกท่าหนึ่งก็ทางเหนือจะติดกับทะเลจีนใต้นั่นเองนะครับจากดังในรูปนะครับในส่วนของตรงนี้ มาดูกันต่อนะครับจากเป็นภาพที่วงกลมนะครับสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบรูไนดารุสลามนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูปิงวงให้ดูนะครับ บรูไนดารุสลามนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเล็กๆนะครับที่อยู่ใน รัฐสารวัตรของประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นธงลักษณะนะครับนี่คือตราสัญลักษณ์ของประเทศบรูไนดารุสลามนะครับ ต่อมานะครับบรูไนดารุสลามนะครับหรือเนการาบรูไนดารุสลามก็เราจะเห็นได้ว่าเมื่อดูจากแผนที่นะครับก็เป็นเสี้ยวหนึ่งนะครับในแผ่นดินของประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มาเลเซียในบริเวณที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของบรูไนดารุสลามนั่นเองนะครับ ในทางด้านของ ตรงเมืองท่านะครับตรงนี้เราเรียกว่าเมืองหลวงนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเมืองหลวงตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะครับของประเทศบรูไนดารุสลามครับ เมืองหลวงนะครับของบรูไนนะครับจริงๆก็อดีตก็เคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับจากเดิมชื่อว่าเมืองบรูไนนะครับแต่ก็เปลี่ยนมาเป็นเมืองบันดาเสรีเบกาวันในปัจจุบันนี้นะครับเมืองท่าก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญทางด้านของเศรษฐกิจนะครับในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆจำเป็นต้องมีการท่าเรือในการขนส่งนะครับแล้วก็เมืองบันดาเสรีเบกาวันก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นเมืองท่าที่สำคัญของบรูไนดารุสลามถึงตรงนี้ครับ ในส่วนของสกุลเงินแล้วก็ภาษานะครับ เรามาดูว่าบรูไนดารุสลามนะครับ ก็จะใช้ภาษามาเลเซียนะครับ ภาษามาเลนั่นเองนะครับคล้ายๆกับมาเลเซียก็คือมันติดกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นภาษาหลักรองลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษและจีนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเงินนะครับ สกุลเงินก็จะเป็นดอลลาร์บรูไนนะครับ ตรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าลืมอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เท่ากับดอลลาร์สิงคโปร์ด้วยนะครับ ก็มีการลงนามกับสิงคโปร์นะครับ ในเรื่องของข้อตกลงอัตราเงินนะครับ ในปีคริสตศักราช 1967 นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ก็เหมือนไทยในอดีตนะครับ ในสมัยก่อนนักเรียน เชื่อไหมว่าบรูไนก็ใช้หอยเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับ แลกเปลี่ยนในเรื่องของการแทนเงินนะครับ คล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะครับ ที่ใช้หอยเบี้ยนั่นเองนะครับ โดยส่วนของชุดประจำชาตินะครับ ก็จะมีกลิ่นอายลักษณะการเป็นใส่ชุดคลุมนะครับ มีหมวกนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษเองนั่นเองนะครับผู้หญิงเรียกว่าบาจูกุรุนะครับ ก็เป็นผู้หญิงจะมีการแต่งกายด้วยสีฟ้านะครับ สดใสนะครับ เล่นสีโดยมากจะเป็นเสื้อสีฟ้าและมีเครื่องแต่งกายคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะครับ ผู้หญิงก็จะใส่ผ้าคลุมนะครับแล้วก็ใส่ไปในเรื่องของการ ในสถานที่สำคัญก็อย่างเช่นการติดต่อในราชการนะครับ ตรงนี้ก็ผู้ชายก็จะเป็นชาวมุสลิมเรียกว่าบาจูมารายูนะครับ ก็เป็นแต่งกายค่อนข้างที่จะ สุภาพมีแขนยาวนะครับแล้วก็นุ่งกางเกงในเรื่องของขายาว แล้วก็มีสลกแล้วก็มีหมวกคลุมทางด้านของศีรษะนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ทั่วไปนะครับชาวมุสลิมในประเทศไทยก็ตามนะครับ ก็จะแต่งกายในลักษณะนี้ครับ ต่อมาครับประเทศ ใกล้ๆเราเลยนะครับ ตรงนี้บ้านพี่เมืองน้องครับ ประเทศกัมพูชานั่นเองหรือกัมพูเดียนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็พอพูดถึงกัมพูชาแล้วก็จะนึกถึง อะไรกันบ้างนะครับ ประเทศน้องใหม่เลยใช่ไหมครับ ก็เข้ามาเป็นอันดับที่ 10 นั่นเองนะครับ วันที่ 30 เมษายนนะครับ พุทธศักราช 2542 นั่นเองนะครับ ก็เป็นสมาชิกเพื่อจะได้พัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ทัดเทียมกันนะครับ แล้วก็มีอำนาจต่อรองทางการค้าจากประเทศนอกกลุ่มด้วยนะครับ ลดอัตราภาษีต่างๆนะตรงนี้ เรามาดูกันนะครับว่า กรุง พนมเปญเราเคยได้ยินไหมครับแน่นอนนะครับกรุงพนมเปญก็คือเมืองหลวงนะครับของประเทศ อะไรครับกัมพูชานั่นเองนะครับ ก็จะมีกลิ่นอายของชาวฝรั่งเศสชาวยุโรปในสมัยนั้นนะครับ ก็คือว่าตกเป็นเมืองขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ได้รับในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ ก็มีลักษณะของ กลิ่นอายของฝรั่งเศสเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของสกุลเงินกันบ้างนะครับเราก็ใช้เงินสกุลเรียลกัมพูชานั่นเองซึ่งเป็นหน่วยสกุลประจำชาติของกัมพูชานะครับตรงนี้ ที่สำคัญเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ากัมพูชามีแหล่งน้ำที่สำคัญนะครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองนะครับกรุงพนมเปญนะครับของกัมพูชา100 กิโลเมตรตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่นะครับที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นแหล่งปลาน้ำจืดที่สำคัญด้วยนะครับตรงนี้อาหารหลักประจำชาติก็จะเป็นในลักษณะมีปลานั้นเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้เราเรียกว่าอามอกนั่นเองอามอกคล้ายๆกับอาหารของคนไทยเลยนะครับก็คือจะเป็นห่อหมกใช่ไหมครับมีการเอาปลาใส่เครื่องแกงใส่กะทินะครับนำไปนึ่งนะครับตรงนี้ก็น่ารับประทานเลยใช่ไหมครับตรงนี้ลืมบอกไปนะครับทะเลสาบตรงนี้เป็นแหล่งก็คือทะเลสาบโตนแลนนั่นเองนะครับ หรือโตนแลนสาบนะครับ ในส่วนของภาษานะครับก็จะเป็นในเรื่องของภาษาเขมรนั่นเองนะครับซึ่งเป็นภาษาเก่าแก่ของประเทศกัมพูชาเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของภาษาฝรั่งเศสนะครับก็ยังมีใช้อยู่บ้างนะครับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นใน วาระที่มี การว่าความนะครับต่างๆนะครับอยู่ในศาลก็จะมีการใช้ภาษาฝรั่งเศสอยู่บ้างเลยนะครับในส่วนตรงนี้ ชุดแต่งกายประจำชาติซัมปอตนะครับก็เป็นการนุ่งนะครับเป็นการทอด้วยมือมีทั้งหลวมและแบบพอดีตัวนะครับมีการคาด ทับเสื้อนะครับบริเวณที่เอวด้วยนะครับคล้ายๆมัดเอวเลยนะครับทั้งสองฝั่งก็จะมีการมัดรวมกันซัมปอตนะสำหรับผู้หญิงก็มีความคล้ายคลึงกับลักษณะของผ้านุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็มีการคล้ายๆกับการโจงกระเบนเหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ในชุดซัมปอตนะครับก็จะแตกต่างกันทางชนชั้นทางสังคมนะครับลักษณะคุณภาพผ้าต่างๆนะครับเป็นการบ่งบอกฐานะนั่นเองนะครับตรงนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับในส่วนของ บรูไนดารุสลามและกัมพูชานั่นเองนะครับจำได้ไหมครับว่าบรูไนดารุสลามนั้นเมืองหลวงชื่อว่าอะไรครับ เมืองบันดาเสรีเบกาวันนะครับแล้วก็ในส่วนของเงิน ใช้ดอลลาร์บรูไนและสามารถใช้กับสิงคโปร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาแล้วก็ในส่วนของภาษาก็เป็นภาษามาเลนะครับแล้วก็ประเทศกัมพูชานะครับก็กรุงพนมเปญนั่นเองซึ่งเป็นเมืองหลวงที่สำคัญนะครับแล้วก็มีทะเลสาบโตนแลนนะครับซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของกัมพูชานั่นเองและก็ประเทศ อยู่ใกล้เคียงนะครับตอนนี้ก็สิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็ในส่วนของสกุลเงินของกัมพูชาก็จะเป็นเรียลนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทบทวนในเรื่องของประเทศสมาชิกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับวันนี้ขออนุญาตลานักเรียนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ